ถ้าพร้อมกันแล้วคำแรกค่ะคำว่าเพียวเลี่ยงค่ะ แปลว่าสวยงามมากค่ะในน้องๆลองพูดตามสิคะเพียวเลี่ยงค่ะ อีกรอบนะคะเพียวเลี่ยงค่ะ เก่งมากค่ะคำที่สองนะคะคำว่าห่วงโฮค่ะ แปลว่าราชินีค่ะ น้องๆลองพูดตามนะคะห่วงโฮค่ะ อีกรอบนะคะห่วงโฮค่ะ เก่งมากค่ะ มาถึงคำที่สามนะคะต้าหลิงประเทศจีน มีเจ้าหญิงงดงามนามว่าสโนไวท์ ห่วงโฮราชินีผู้เป็นแม่เลี้ยงใจร้ายเกรงว่าวันหนึ่งข้างหน้าสโนไวท์จะเติบโตและงดงามเกินกว่านาง ห่วงโฮราชินีจึงบังคับให้สโนไวท์เป็นคนรับใช้ของตน และวันๆก็เฝ้าแต่ถามกระจกวิเศษว่า
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด
ตอบว่า
กระจกวิเศษตอบข้าเถิด ใครเพียวเลี่ยงที่สุดในปัตตภีนี้
ปากแดงดั่งกุหลาบ แววตาวาระยิบระยับ ผิวขาวดั่งหิมะ นั่นก็คือสโนว์ไวท์นั่นเอง
ฮะนางสโนไวท์งั้นเหรอ ทหารทหาร รีบออกไปตามหานายพรานมาให้ข้าประเดี๋ยวนี้
ขอรับองค์ราชินีว่าแต่ท่านพรานบุญมีอยู่จริง ท่านพรานบุญท่านพรานบุญท่านอยู่ไหนท่านพรานจัดสโนไวท์แล้วควักหัวใจออกมาให้องค์ราชินีเสยเถิด
ไม่อะ
ท่านพรานบุญท่านพรานบุญไม่งั้นองค์ราชินีฆ่าตายแน่เลยท่านพรานบุญ
ก็ได้ก็ได้เซาซีจ้ะ
ขอบคุณท่านมากท่านพรานบุญ
เรื่อยๆเรื่อยๆก้มเก็บดอกไม้ และได้บังเอิญพบเข้ากับหวังจือเจ้าชาย ทั้งสองคนได้ตกหลุมรักกัน แต่ต่างฝ่ายต่างก็เร่งรีบ จึงได้แค่มองแล้วก็เดินจากกันไป ทันใดนั้นเอง พอสโนไวท์หันหลัง นายพรานที่หลบอยู่ด้านหลังโขดหินก็เดินออกมา เพื่อหวังที่จะฆ่าสโนไวท์ให้ราชินีซะ แต่เมื่อเห็นหน้าของสโนไวท์เขาก็ตระหนักขึ้นได้ว่า เขาฆ่าสโนไวท์ไม่ได้ นาย
ไม่ไม่ข้าทำไม่ได้
ท่านนายพรานข้าชื่อเฉย ใครเป็นคนสั่งท่านมา
นางเป็นราชินีชั่วให้เจ้ารีบหนีไปซะ
สโนไวท์ได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วได้ไปพบกับบ้านคนแคระซึ่งเป็นบ้านครอบครัวชาวจีน สโนไวท์ได้เดินชมบ้านคนแคระด้วยความเพลิดเพลินใจ เห็นสโนไวท์อยู่ในบ้านของตน จึงตกใจมาก
你是谁เจ้าเป็นใครเข้ามาทำอะไรในบ้านของข้าล่ะ ข้าคือสโนไวท์ข้าถูกไล่ฆ่า ข้าไม่มีที่ไปแล้ว
มันผู้นั้น
เป็นใครที่จะฆ่าเจ้าได้ลงคอ ห่วงห่อชั่วร้าย งั้นเจ้าอยู่กับพวกเราก็ได้
เช้าวันต่อมา คนแคระต้องออกไปทำงาน จึงได้กำชับบางอย่างกับสโนไวท์ไว้ว่า
เจ้าอย่าลืมนะ นางสโนไวท์นางราชินีชั่วร้ายน่ะ นางมีเวทมนต์ นางเจ้าเล่ห์ เจ้าอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าล่ะ ข้าเตือนเจ้าแล้วนะ
เซียเซียต้าเจีย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะจ๊ะ งั้นตามสบายเลยนะเจ้าหญิง ข้าขอตัวก่อนละ
ลูกพลับอาบยาพิษเดินทางมาหาสโนไวท์ที่หน้าบ้านของคนแคระ
แค่นี้นางสโนไวท์ก็จำข้าไม่ได้แล้ว ว่าแต่นี่มันเซรั่มนาราจริงๆ
หวงโฮ่เดินไปถึงหน้าบ้านของคนแคระจึงได้คิดอุบายบางอย่าง
โอ้ยข้าหิวน้ำเหลือเกินเดินทางมาแสนไกล
อุ้ยอาม่าเชิญมาพักในบ้านก่อนได้เลยจ้า
เสียเสียจะหนู หนูช่างมีน้ำใจกับอาม่ายิ่งนัก หาและกินมัน ทุกอย่างที่เจ้าหวังจะเป็นจริง
โอ้โห มันกินได้จริงๆเหรอคะ
กินได้จ้ะหนู ยายล้างให้แล้ว หนูลองอธิษฐานและชิมมันดูสิจ๊ะ
เอ๊ะ นี่มันยาพิษ นี่ข้ากินยาพิษอยู่นี่
สโนไวท์ก็ได้หลงกลกับแม่
โอ๊ย ข้าเหนื่อย หยุดกันได้หรือยังเนี่ย
เจ้าเป็นใคร
ข้าก็คือ เห่าเข้าราชินีที่งามที่สุดในปัตตภีนี้ไงล่ะ
ข้าก็จะล้างแค้นให้สโนไวท์ของข้าไง
เจ้าเก่งจริงเจ้าก็เข้ามาสิ
ทุกคนตั้งค่ายกล ค่ายกลเจ็ดดาว
ข้าแพ้เหรอนี่ เอาไม่ ข้าจะแพ้นางคนแค้เหรอ
ลมปานแตกซ่า
อ้าวข้าชนะ ไม่นะ ข้าชนะอีกแล้ว อ้ายข้าจะแพ้แล้วเหรอ
เคโอห่วงโฮด้วยคาถาเป่ายิงฉุบแล้ว ก็ได้รีบกลับมาหาสโนไวท์ที่บ้าน คนแคว้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่สโนไวท์ไม่หายใจและอยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่ก็ไม่อาจจะตัดใจฝั่งสโนไวท์ได้ลง จึงได้นามว่าสโนไวท์นอนหลับอยู่ในโลงแก้ว
อืม อืดไวเหมือนกันนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับนาง
นางถูกราชินีชั่วทำคำสาปใส่
ช่วยนางด้วย
โอ้ ฟิน
และสโนไวท์ก็ลืมตืลืมตาตื่นขึ้นมากอดกับเจ้าชายท่ามกลางความยินดีของทุกคน และร้องเพลง วันหนึ่ง ขณะที่สโนไวท์กำลังร้องเพลงอยู่นั้น บุษบา โรเลน และกันชัยก็ได้เดินเข้ามา
你爱我的我爱你，一直定今天秘密。
เอ๊ะ วันนี้เจ้าหญิงร้องเพลงอะไรหรือไหมคะเพราะเพราะเพราะจังเลยเจ้าค่ะ
เฮ้ยชาชาชาได้เลยอะ
โอ๊ย ตายแล้ว ฉันชาเหรอคะ ชอบมากเลยค่ะ จังหวะเนี้ยฉันฉันชาโอ๊ยอ๊ะฉันฉันชา
โอ้โหสั่น
นี่พวกเจ้าทำอะไรกันเนี่ย
ในช่วงนี้ฉันหนักกำลังฮอเพราะซีรีส์วายมันฟินสถานส่วนสาววายสมองไหลหมดแล้วค่ะ
แล้วนี่เสียงเจ้าเป็นอะไร
เสียงแหบนิดนึงค่ะ
เสียงใกล้ฉัน
เดี๋ยวปีบ้างค่ะ
พี่นี่จับมันใกล้ฉัน เกินไปมาก
อย่าชี้หน้าแดดอย่าชี้หน้าแดด แก้วได้ออกไปร่ำเรียนวิชา เพื่อสอบ เอช เอส เค ที่โรงเรียนวังทองพิทยาคม โรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศไทย แคว้นต้าถังเมื่อถึงชุนเจียเทศกาลวันตรุษจีน แก้วก็ได้พาสามีที่ชื่อเฮียจิน เดินทางมาเยี่ยมสโนไวท์กับเจ้าชายที่ปราสาท
สวัสดีครับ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  ไปในวังของข้า
นั่นน่ะสิ ลูกเต้าเหล่าใครวะ
กูจินฮกซุนวัยหนุ่มปทุม และนี่แก้วเกอกูไว้แก่ปาจีซุปเปอร์แมน
春节快乐สวัสดีค่ะคุณแม่
อุ้ยลูกสาวแม่
หวอเสียงนี่ข้าคิดถึงท่าน วันนี้เป็นวันตรุษจีน ข้าพาสามีมาเยี่ยมท่านพ่อท่านแม่เจ้าค่ะ
นี่ผัวเจ้าเลย สะดีดสะดิ้งเหมือนม้าดีดกะโหลก
แล้วนั่นนี่ เจ้าอะไรไม่ได้ขนมเทียนมาให้ท่านทานกันจ้ะ
อุ้ยแม่จะชื่อกินให้หมดนี่
ข้าจะเล่าให้ฟังณบัดนี้
วันตรุษจีนเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน คล้ายกับวันสงกรานต์ของไทย
ชาวจีนทุกคนให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก มีการหยุดงานเวลา สามถึงสี่ วันเพื่อตระเตรียมจัดงานปีใหม่นี้
ในช่วงวันตรุษจีนจะมีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ และทำความสะอาดบ้านเรือนผ่านปีใหม่อย่างสะอาดสะอ้าน ร้านค้าและห้างสรรพสินค้า ต่างเต็มไปด้วยผู้คนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้แก่เด็กๆและซื้อของขวัญให้แก่ญาติสนิทมิตรสหาย
ซื้อบัตรอวยพรในโอกาสมงคลค่ะ ซื้อหมี่ปลายาจิ๋วเป็ดและจีไก่
และเล่นประทัดอย่างรื่นเริง ชาวไทยเชื้อสายจีน ถือประเพณีปฏิบัติอยู่ สาม วันคือวันจ่าย วันไหว้ และวันเที่ยว
และทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ เอ้าทุกคนปรบมือค่ะ
ซินเจอร์
หลุยซีเหนียนฟ้าฉาย
คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในวันปีใหม่ มีความสุข โชคดี ร่ำรวยตลอดปี เย้ มาเรียนสิ่งภาษาจีนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ